สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Around Thailand ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉัน เบญจพร วงศักดิ์ ไปกันที่ข่าวแรกที่จังหวัดอ่างทองค่ะ วัดป่าโมกวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง จัดการแข่งเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่บริเวณลำน้ำเจ้าพระยาหน้าวัดป่าโมกวรวิหาร อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิปุตระเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายปริญญาเขมชิต นายอำเภอป่าโมกกล่าวว่า วัดป่าโมกวรวิหารที่มีพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีประชาชนเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก ทั้งในจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง เมื่อครั้งอดีตกาล ประชาชนจะพายเรือมานมัสการพระพุทธไสยาสน์ปีละสองครั้ง คือวัด คือวันกลางเดือนสี่และวันกลางเดือนสิบเอ็ด เรียกกันว่างานปิดทองไหว้พระ โดยประชาชนที่เดินทางมาไหว้พระก็จะมามี มีการละเล่นพายเรือ การแข่งเรือพายเป็นประเพณีสืบต่อกันมา พระราชสุธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดป่าโมกวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง ได้สืบสานประเพณีแข่งเรือยาวประเพณีของวัดป่าโมกวรวิหารมาเป็นประจำทุกปี สำหรับปีนี้มีการพายเรือประเพณี ห้าสิบห้า ฝีพาย และพายเรือประเภท สามสิบ ฝีพายเข้าร่วมการแข่งขันรวมจำนวน แปด ลำ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดเพชรบุรี ร่วมพิธีตักบาตรเทโวพระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันออกพรรษา นายธวัชชัย ลัคนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเทโว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วม จากนั้นพร้อมใจกันเข้ารับฟังพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันออกพรรษา ภายในศาลาจตุรมุขหน้าเขาวัง โดยพุทธศาสนิกชนได้นำข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม รวมพิธีทำบุญตักบาตรเทโว พระภิกษุสงฆ์ที่เดินบิณฑบาตลงมาจากพระนครคีรีจำนวน เก้าสิบเก้า รูป โดยของที่นำมาใส่บาตรนอกจากจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้ว สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่นิยมมาใส่บาตรกันในวันออกพรรษา ก็คือข้าวปัด เพราะมีความเชื่อว่าจะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว รวมทั้งช่วยปัดโรคภัยไข้เจ็บและสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกจากชีวิต พร้อมกันนี้ยังได้นำพระพุทธรูปแห่ไปตามถนน เพื่อให้ผู้ที่มาทำบุญตักบาตรและประชาชนที่อยู่ตามบ้านเรือนใกล้เคียงได้ร่วมสักการะบูชา พุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมงานประเพณีทำบุญตักบาตรข้าวต้มลูกโยน เขาพระงาม เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาที่จังหวัดลพบุรี ที่วัดสิริจันทร์นิมิตวรวิหาร หรือวัดเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำเหล่าพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศกว่า สามพัน คน เข้าร่วมงานประเพณีทำบุญตักบาตรข้าวต้มลูกโยน และข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสี่ รูป ที่เดินลงจากไหล่เขาทางบันไดพญานาค สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้น เพื่อมารับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ถือเป็นประเพณีเก่าแก่ของวัดและมีเอกลักษณ์สำคัญคือ การแสดงพุทธประวัติอันงดงาม ขบวนแห่อลังการมีความยาว สองร้อย เมตร เป็นการจำลองคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากเทวโลกลงมาสู่เมืองมนุษย์ พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าต่างพากันเฝ้ารับเสด็จองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทำบุญตักบาตรกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งทำให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมตักบาตรในวันนี้ ได้อิ่มใจกับประเพณีทำบุญตักบาตรเทโวที่งดงามถูกต้องตามพุทธประวัติ และยังได้อิ่มบุญกับการย้อนรอยตำนานแห่งการตักบาตรข้าวต้มลูกโยนที่เก่าแก่ที่สุด พร้อมทั้งการโยนลูกโยนหรือข้าวต้มมัดแบบที่มีหาง เป็นพวงที่บรรดาเหล่าพุทธศาสนิกชนต่างพากันโยนลงบาตรพระขนาดใหญ่ ที่เคลื่อนไปตามขบวนตลอดเส้นทางลงเขา อย่างเนืองอย่างพร้อมกัน นอกจากนี้ภายในงานยังมีซุ้มสาธิตการทำข้าวต้มลูกโยน ซุ้มสาธิตและจำหน่ายขนมไทย ชาววัง และซุ้มจำหน่ายสินค้าโอท็อป จังหวัดลำพูนเชิญชวนประชาชนตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงามสะอาดและ และพูดภาษาคำเมืองแต่งกายพื้นบ้านเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่สวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่น ตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน นำโดยพลตำรวจตรีสมสง่า ชรินทร์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน เป็นเจ้าภาพในการจัดสภากาแฟครั้งที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายณรงค์อ่อนสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจังหวัดลำพูนว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้กำหนดแผนประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน เป็นเมืองต้องห้ามพลาด เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยว ศิลปะ วัฒนธรรม และของดีอื่นๆของจังหวัดลำพูน ให้นักท่องเที่ยวทราบอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนมากยิ่งขึ้น โดยกำหนดเปิดตัวเมืองห้ามพลาดที่วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางด้านการเตรียมการเปิดเมืองลำปางเป็นเมืองต้องห้ามพลาดนั้น จังหวัดลำพูนเป็นเมืองเก่า อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ประชาชนยังคงสืบทอดสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นจุดแข็งในการส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดลำพูนจึงเตรียมการตกแต่งเมืองในรูปแบบย้อนอดีตเมืองเก่า โดยเชิญชวนให้หน่วยงานองค์กรและประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงาม สะอาด พูดภาษาคำเมือง แต่งกายพื้นเมืองทุกวัน คณะกรรมการและสมาชิกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบุรี มีมติเป็นเอกฉันท์เลือกนายยุทธพงศ์ อักกินันท์ เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบุรี ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองเพชรบุรี ชั้น สาม สมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบุรี ได้ดำเนินการจดทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบุรี ตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้ตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาว่างลง ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบุรีจึงได้เรียนเชิญสมาชิกของสมาคม เข้าร่วมประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเลือกนายกและคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบุรีขึ้น ทั้งนี้ในที่ประชุมโดยคณะกรรมการและสมาชิกในสมาคม ลงมติเลือกนายยุทธพงศ์ อังกินันท์ ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบุรี เป็นสมัยที่ เก้า ติดต่อกัน ซึ่งหลังรับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบุรี ได้เน้นย้ำให้ทุกชมรมกีฬาจัดทำโครงการและแผนงาน ในการดำเนินกิจกรรมของชมรมกีฬาประจำปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการแผนในการพัฒนากีฬาของจังหวัดเพชรบุรี นอกจากนี้ยังให้ชมรมกีฬาในแต่ละประเภทที่มีความพร้อมทำเรื่องเสนอจัดตั้งเป็นสมาคมกับทางกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนทางด้านกีฬาที่มากขึ้น ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมารับชม Around Thailand กันต่อค่ะ
แรงงานแบบไหนที่เคลื่อนย้ายได้ในอาเซียน สมาชิกอาเซียนได้กำหนดเป้าหมายร่วมกันที่จะให้ภูมิภาคเป็นตลาดเดียวกัน โดยมีภารกิจที่สำคัญคือการทยอยเปิดให้นักลงทุนอาเซียนเข้ามาทำธุรกิจระหว่างกัน รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานในภูมิภาค ซึ่งปัจจุบันอาเซียนได้ร่วมกันจัดทำความตกลงยอมรับร่วม เพื่อส่งเสริมและอำนวยความสะดวกให้เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือในเจ็ดสาขา ได้แก่ แพทย์ พยาบาล ทันตแพทย์ วิศวกร สถาปนิก นักบัญชี และนักสำรวจ รวมทั้งความร่วมมือที่มุ่งเน้น การพัฒนาความสามารถและสมรรถนะของอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ถ้าคุณเป็นหนึ่งในเจ็ดสาขาอาชีพข้างต้น คุณพร้อมแล้วหรือยัง
จะไปจริงๆอะลูก ทิ้งหมาทิ้งน้องได้ลงคอ ที่ดินตรงนี้ใครทำมา บ้านเรายังมีแหล่งเรียนรู้ให้ไปเรียนรู้ได้นะ กลับบ้านจ้ะ นะครับ ไป
สำนึกรักบ้านเกิดก้าวสู่ความสันติสุขที่ยั่งยืน
ประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่มั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืนตามแนวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเศรษฐกิจพอเพียง
เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดของชาวบ้าน
เราต้องยอมปรับปรุงและเรียนรู้
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความจริงใจ
การทำงานที่นี่ เป็นการระเบิดจากภายใน ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมครับ
หลังจากเราร่วมมือร่วมใจกันพัฒนากับปิดทองหลังพระก็เห็นชุมชนมีความสุข
หนึ่งในผลสำเร็จบนแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
สถาบันปอเนาะอิสลามศาสตร์ดารุสลามตาเซะ ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถาบันปอเนาะต้นแบบของจังหวัดยะลาที่อยู่ในสถาบันศึกษาปอเนาะเนี่ยจะเป็นเด็กด้อยโอกาสนะครับที่ไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะไปเรียนโรงเรียนใหญ่ๆได้นะครับก็มีการสอนด้าน ศาสนาแล้วก็ มีวิชาชีพเข้ามาเสริมนะครับก็คือจะมีด้านอาชีพงานก่อสร้าง นะครับแล้วก็ด้านเศรษฐกิจพอเพียงก็คือจะมีการปลูกผัก เพื่ออาหารกลางวันซึ่งจะมีทุกอย่างที่เด็กนักเรียนเนี่ยจำเป็นต้องใช้แล้วก็เด็กจะสามารถเรียนรู้เพื่อนำความรู้เนี่ยไปพัฒนาเราเน้นให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจของศาสนาที่แท้จริงครับเรามีการฝึกนักเรียน ให้เป็นคนดีของสังคมนะครับมีคุณธรรมมีจริยธรรม เด็กไม่จำเป็นต้องเรียนสูงนะครับแต่ว่าขอให้เป็นคนดีของสังคมเนี่ยแล้วก็สามารถปฏิบัติตามหลักศาสนาแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในวิถีอิสลามโดยอยู่ร่วมกันในสังคมต่างๆซึ่งอาจจะมีความแตกต่างด้าน วัฒนธรรมด้านภาษาแต่ทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคม ไม่เพียงแค่นั้นฮะ เด็กยังต้องสามารถช่วยเหลือสังคมในสิ่งที่เขาสามารถช่วยเหลือได้ครับผม
ข้าราชการต้องทำหน้าที่ด้วยใจบริสุทธิ์
ยึดหลักค่านิยม สิบสอง ประการ ปฏิบัติตามกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เมืองไทยจะใสสะอาดหากข้าราชการปฏิบัติดีและมีจิตบริสุทธิ์
น้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิต ปัญหาน้ำจึงเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน รัฐบาลมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาน้ำแบบบูรณาการ เพื่อให้สามารถจัดการทรัพยากรน้ำได้ทั้งระบบ เกิดความเชื่อมโยงและครอบคลุม ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำทั่วประเทศ โดยกำกับดูแลให้การปฏิบัติงานได้มาตรฐาน โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เพราะน้ำคือชีวิต
ค่ะ กลับมารับชม Around Thailand กันต่อนะคะ ไปกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรีได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ชาวลพบุรีสำหรับการประชุมในวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในที่ประชุมได้แจ้งให้ทราบว่า มีเรื่องสำคัญได้แก่การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โครงการมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด สี่ ปี การถวายผ้ากฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้ชื่อ Bike for Dad นอกจากนี้ในที่ประชุมได้แนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาใหม่จำนวน สิบเอ็ด คน อาทิ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายรังสรรค์ตันเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายเทียชัยอัจ อัจจชริยพันธ์ ปลัดจังหวัดลพบุรี ก่อนการประชุมมีพิธีมอบโล่รางวัล โครงการคัดเลือกศูนย์การเรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับอำเภอดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนหนึ่งราย พิธีมอบป้ายรับรองแก่ผู้ประกอบการตามโครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิว จำนวน สิบ ราย พิธีมอบรางวัลโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่อาสาสมัคร แรงงานดีเด่นและดีมากของจังหวัดลพบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน ห้า รายคณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาคของรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าโครงการในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลตรีกมลเพิ่มกำลังพลหัวหน้าคณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติงานราชการในภูมิภาคเขตตรวจราชการที่หนึ่งพร้อมด้วยนางประภาศรีบุญวิเศษผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลบ้านล่อมอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจติดตามผลความก้าวหน้าการดำเนินโครงการก่อสร้างประปาหมู่บ้านแบบหอถังขนาด สามสิบ ลูกบาศก์เมตรประเภทบาดาลขนาดใหญ่โดยมีนายวิทิต ปิ่นนิกรนายอำเภอท่าเรือนายสัมภาษณ์พร้อมอยู่พร้อมนายกอบต.บ้านล้อมพร้อมชาวบ้านให้การต้อนรับ ซึ่งการเดินลงพื้นที่ในครั้งนี้ตรวจติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการก่อสร้างประปาหมู่บ้านแบบหอถังขนาด สามสิบ ลูกบาศก์เมตรประเภทบาดาลขนาดใหญ่ที่ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณกรณีฉุกเฉินของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในการประชุมการสร้างโดยพบว่าโครงการนี้เสร็จแล้วและประสบความสำเร็จเป็นไปตามความต้องการของประชาชนทั้ง เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือนในเขตตำบลบ้านล้อมโดยการส่งน้ำประปาจะเข้าถึงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนทั้งชุมชนโดยการจัดเก็บค่าน้ำประปาค่าดูแลรักษาจากสมาชิกก็ต้องมีการปรับปรุงให้ความยั่งยืนมากขึ้นโดยจะให้นายอำเภอและนายกอบต.บ้านร่อมช่วยดูแลรักษาและดำเนินการต่อไป จังหวัดเพชรบุรี จัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมการจัดการสวัสดิการสังคมจังหวัดเพชรบุรี ที่ห้องประชุมศูนย์ดำรงธรรมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดเพชรบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายอุทิศบุญช่วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม การประชุมวันนี้มีการแจ้งให้ทราบเรื่องการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดเพชรบุรี และรายงานผลการดำเนินงานโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการการสังคม ในระบบกระจายเงิน กองทุนส่งภูมิภาคและท้องถิ่น และระบบปกติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโครงการเชิงประเด็น แปด โครงการ โดยองค์กรสาธารณประโยชน์และองค์กรสวัสดิการชุมชน โครงการ เชิงพื้นที่ หก โครงการ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หก แห่ง โครงการระบบปกติ สอง โครงการ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หนึ่ง แห่ง องค์กรสวัสดิการชุมชนจำนวน หนึ่ง แห่ง และสรุปสาระสำคัญจากการประชุมเชิงปฏิบัติการ ติดตามประเมินผลและถอดบทเรียนโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดเพชรบุรี และแผนปฏิบัติงานกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนั้นรายงานการจัดสรรเงินกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมในระบอบการกระจายกองทุนสู่ภูมิภาค และท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยพิจารณาอนุมัติรูปแบบสัดส่วนวงเงินสนับสนุน ระบบกระจายกองทุนสู่ภูมิภาคและท้องถิ่น และพิจารณาอนุมัติแผนค่าใช้จ่ายงบประมาณ บริหารจัดการกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดเพชรบุรี เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเป็นไปในทางทิศเดียวกันต่อไป จังหวัดเพชรบุรีประชุมหารือดำเนินการแนวทางแก้ไขปัญหากรณีซื้อขายริมทางหลวง ที่ห้องประชุม แปดสิบ พรรษา แขวงทางหลวงเพชรบุรี นายธวัชชัย ลัคนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานการประชุมเพื่อหารือดำเนินการหาแนวทางแก้ไขปัญหากรณีซื้อขายริมทางหลวง โดยมีนายอำเภอและปลัดอำเภอในพื้นที่ หัวหน้าหมวดทางหลวงและเขตและแต่ละเขต เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงเพชรบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยปัญหาประชาชนลุกล้ำเขตทางหลวง ได้มีกฎหมายการควบคุมการรักษาเขตทางหลวงตามพรบทางหลวง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไว้ดังนี้ มาตรา สี่สิบสี่ ห้ามมิให้ผู้ใดซื้อ ขาย แจกจ่าย หรือเรี่ยไรบนทางจราจรและไหล่ทาง มาตรา สี่สิบเจ็ด ห้ามมิให้ผู้ใดสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวง หรือลุกล้ำเข้าไปในเขตทางหลวงเว้นแต่ได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากผู้อำนวยการทางหลวงหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น โดยมีบทกำหนดลงโทษดังนี้มาตรการ เจ็ดสิบ ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหรือหนังสือแจ้งของผู้อำนวยการทางหลวงมาตรา สี่สิบสี่ และ สี่สิบเจ็ด ดังกล่าวต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ผู้ใดขัดขวางการกระทำของผู้อำนวยการทางหลวง มาตรา สี่สิบสี่ และ สี่สิบเจ็ด ต้องระวางโทษทั้งจำ จำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา เจ็ดสิบสอง ผู้ใดฝ่าฝืน มาตรา สี่สิบสี่ และมาตรา สี่สิบเจ็ด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ห่วงภัยแล้งลงพื้นที่ติดตามดูแลระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำทับเสลา ขอให้งดทำนาปรังอย่างเด็ดขาด ที่จังหวัดอุทัยธานี นายประภัส มาลาการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ดูสถานการณ์น้ำที่อ่างเก็บทับอ่างเก็บน้ำทับเสลา ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เพื่อตรวจดูมาตรเพื่อตรวจดูปริมาณน้ำและติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง นายประภัส มาลาการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีกล่าวว่า มีความห่วงใยประชาชนในจังหวัดอุทัยธานี เนื่องจากปริมาณน้ำที่เก็บกักมีปริมาณที่น้อยมาก มีปริมาณกักเก็บไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง ซึ่งไม่เพียงพอที่จะปล่อยไปช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรอย่างแน่นอน โดยเฉพาะช่วงฤดูการทำนาปรัง ถึง ดังนั้นขอให้เกษตรกรชาวนาควรงดทำนาปรังอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น และให้หันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย อย่างเช่นพืชตระกูลถั่ว พร้อมทั้งเลือกพืชที่เป็นพืชตระกูลถั่วให้ตรงกับความต้องการของตลาดบ้านเรา หรือเลือกที่จะหันมาเลี้ยงสัตว์อย่างวัว ควาย แทน พร้อมกันนี้ได้สั่งการให้ทางชลประทาน ได้เข้าบริหารจัดการน้ำอย่างคุ้มค่าที่สุด ตามแนวทางของพลตามแนวทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ชี้แจงสถานการณ์น้ำ ดังกล่าวให้ประชาชนทราบและทำความเข้าใจ ค่ะ ไปติดตามพยากรณ์อากาศและราคาสินค้าทางการเกษตร ค่ะ ช่วงหน้าไปติดตามรายการลำโพงข่าวกันต่อนะคะ ส่วนวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ